มานี่ ให้ดูปลาตัวนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ประมาณกี่โล ประมาณกี่โล ฮะ
3
3 โลโอเคนะครับ
3 โลได้ ครับแล้วมันปลามันเหมือนจะติดเหมือน
คันที่สองนะครับ
จับที่หลังอ่ะ มันติดน็อกอ่ะ
นี่เป็นคันที่สองนะครับ
เจอกระบองมึง เอาไฟเป่าปีแน่
คันที่สองนะครับ
เคยเจอข้าวไฟเป่าปีอ่ะ เยอะเงี้ยแต่เป่าคุยรู้อยู่
ครับทุกท่านนะครับ
โอ้มันแค่คุยนะ
นู่นเป็นน้ำแข็ง
แต่ นั่น ไอ้อุ้นมันแค่คุยเจอเราเคยเจอปีอะไร
ไปทุกร้านนะร้านปิด ร้านปิดหมดทุกร้าน
รอร้านเขาเปิดร้องแบบนี้หนุ่มมากินเนี่ยกินฟรีทุกวันเนี่ย จะกินวันละกี่บาทเนี่ย
เข้าฝั่งโน้นฝั่งที่เราขึ้นมาวานเนี่ย
จากวันที่หนึ่งแล้ว
ไม่ดีอะ อุตส่าห์หนีไปอยู่ฝั่งนู้นยังโดนอีก
สิหาเชือกผูกลาก
ต้องเอาเชือกฟางอ่ะใส่กับเอว
เข้าแพยานาวาเนี่ยถ้าเจอปลาหวายนะโอ้โหคนลากปลาไม่เอาด้วยเหรอ ถามว่าปลาอะไรพอบอกว่าปลาหวายมันไม่ไปเหรอ แล้วปลาหวายนะโอ้โหตัว7-8 โล
มันตักยากด้วย
ตักยากปลาหวายใหญ่อะ
ตักไม่ค่อยเข้าหรอ
ตามเขายิงฮือใหญ่เลยอ่ะทำแรงๆก็ยิง บอกมันนะว่าแล้วทำไปทำมาก็
นี่ตัดมาครึ่งหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะอยู่กับลูกคนก็ตีเนี่ย
ตีสัก5 คันรถนะครับวันนี้นะครับ เท่าไหร่แพซื้อหมดนะครับทุกท่านนะครับ ยังไม่คว่ำวันนี้นะครับทุกท่านนะครับให้เพื่อนๆดูเนาะยังไม่คว่ำวันนี้นะครับ ไปคว่ำวันอังคารนะครับนัดคว่ำวันอังคารนะครับ
มึงยกไม่พ้นมันเลยนะนี่
ป่ายังอยู่นู่นนะครับนู่นนะครับ ป่ายังอยู่นู่นอีกสัก2 คันรถนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูกันเลยเนาะนะครับ นี่นะครับกำลังขึ้นอยู่ตรงโน้นเนาะนะครับ ขึ้นอยู่ตรงโน้นนะครับนี่ก็ตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับตัดจากตรงนี้ไปเนาะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้มาครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังอยู่อีกสักประมาณ2 หรือ 3 คันรถประมาณนี้ครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ ที่ อยู่ในอวนนี่ครับหรือว่า อยู่ในเปที่กั้นไว้อย่างนี้นะครับ ยาวไปนู่นนะครับ ปลาทั้งนั้นนะครับทุกท่านนะครับนั่นเนี่ยปลาทั้งนั้นนะครับ ที่เห็นนี่เนาะนะครับ ก็ตัดมาครึ่งนึงนะครับตัดไปครึ่งนึงก็ประมาณ2คันรถนะครับ ผมคิดว่าอยู่ตรงนี้นะอีกสัก3คันรถนะครับ5คันในวันนี้นะครับ ตรงนี้จะค่อนข้าง นี่ครับปลามาอยู่ตรงนี้นะครับ ปลามาอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ปลายนี่ยิ่งไปปลายนี่ปลามาออตรงนี้นะครับนี่มันดันกันแน่นตรงนี้นะครับ นี่นะครับปลายอวนอยู่นี่นะครับ นะเพื่อนๆดูเนาะ ตั้งแต่นี่ไปเลยนะครับ ก็เจ้าของแกกะว่า20ตันนะครับ นี่คือปลาทั้งหมดนะครับที่เห็นนี่นะครับ คนเลี้ยงนะครับเท่าแก่เล็กนะครับเฮียเล็กนะครับแกบอกว่าของแกปลาแกประมาณ20ตันนะครับ แต่ผมว่าประมาณ30เพราะว่านี่แกลากแกซาวไปแล้วนะครับครั้งนึงนะครับเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ เมื่อช่วงแรงๆนะครับซาวไปแล้วนะครับ ซาวไป4คันรถนะครับแล้วก็ปล่อยกลับไปคันรถหนึ่งเนาะ นะครับ นี่คือปลาทั้งนั้นนะครับทุกท่านนะครับ ปลานิลอยู่นี่นะครับปลานิลอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อวานนี้นี่ก็เจ้าของแพเข้ามา เขาอยากได้ปลานิลนะครับแต่ปลานิลมันอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ ตัดไปครึ่งบ่อเนาะนะครับมันก็เลือกไม่ได้นะครับปลานิลมาอยู่วันนี้นะครับ นิลทั้งหมดนะครับ
ไปต่อ
พอนะครับทุกท่าน คันที่2นะครับน้ำแข็ง
ต้องทำปลาเค็มอย่างเดียวไอ้
มึงเอาไปกินบ้างอะไรหรอ
นี่คือปลาสวายนะครับใหญ่ นะ
คนว่าทำเค็มอร่อยเขาว่า
เออเขาบอกทำเค็มมาอร่อย
ทำเค็มนะครับ
เพราะเนื้อมันเหลืองเลย
แหนบยังไม่กลมเลย
ปลาสวาย
กินไปอาทิตย์นึงอ่ะ
โอ้ยอาทิตย์แดดหมดหรอก
นี้นะครับ คนงานก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับ มาถึงนี่แล้วนะครับ
ทำไมไม่ชักออกมาล่ะ
นะครับ
นี่สวายนี่แล้ว
2-3 คันรถนะครับอยู่นี่นะครับ
อันนี้สวายไม่เยอะ
อันนี้สวายไม่เยอะนะครับ จะเป็นปลาจีนนะครับ ปลายี่สกนะครับกับปลานิลเนาะนะครับเนี่ย
ดึงเรือไปก่อนแล้ว
ที่เห็นนี่คือปลานิลนะครับเนี่ยหลังลายๆเนี่ยนะครับ
หลังนู้นแดงเอาขึ้นมาแล้ว
ปลาสวายก็ไปแล้วนะครับ2 คันเมื่อกี้นี้นะครับ
หมดเลยใช่ไหม เนี่ย
เนี่ยเห็นเนี่ยเป็นปลานิลนะครับทุกท่านนะครับ
ได้ปลา
ปลานิลสวยๆเขาอยู่ตรงนี้นะครับ
หลังเราตามตา เดี๋ยว ใส่ไปด้วย
ดึงอวนรอบท่อมานะครับแล้วก็ มาปักไม้ไว้
เอาไม้ดัน ไม้ดันไม้ดันแบบ มันหนูใช้ไม้ดันมือดันไม่ได้ ได้
เยอะนะครับทุกท่านนะครับ2 คันนะนี่นะครับ จ๋า
แล้วก็ก้น ติดร้อยน็อตป่ะล่ะ
ครับ เต็มแล้วนะครับ
ไป เราน็อต
แต่เช้าพี่น็อตเอาถังลงก็ได้หน่อย อันนี้ก็ใส่เก็บ
ที่3นะครับ
ยังไงก็เป็น เดี๋ยวแม่ไม่ถึงแล้ว
บ่อ20 ไร่นะครับทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเรากลาง บอกว่า เอ๊ะ งง เอาอีก10 ทีพอ
อีก10 เที่ยวนะครับ
เอาเดี๋ยวไม่ไผ่ตัดสายมือนะ เดี๋ยวให้ไผ่เรานะ นี่มันลึกเลย
ใหญ่นะ
นี่โอ้ยงูแล้ว
ใส่คันนี้ไปด้วยนะครับ
พอ
แค่กระบะมืดนะครับ คนงานก็ใส่น้ำแข็งนะครับบนรถ
ตักแล้วตักแล้ว ผมก็ของเขาเหมือน ก็โดนออก
มันไหลออกแล้วเนี่ย
ไม่ได้ได้ไง
ให้มันไปแพไม่ยอมไปไปจอดคาอยู่ฝั่งทาง บอกตอนไหนเพิ่งเข้าไปในติดอยู่มุม
มีการบ่อยบุญตามสูตร
เมืองกวิทย์วันจันทร์นั่นแหละ อ๋อหนูจับเช้าวันอังคารอ่ะ
เออ
มันแจงกลางวันน้ำหมึกกับวิทย์เอา
ครึ่งบ่อนะ
ครับครึ่งบ่อนะแค่หมามาเนี่ยครึ่งไงแค่มาครึ่งอ่ะ
เออ
ตรงนี้มันลึกอยู่แล้ว
ไป
เดี๋ยว
ลึกเนี่ยลึกได้
ตี 4 ตี 5ก็มาวิทย์ใหม่แต่น้ำหมึกให้ครึ่งหนึ่งตอนเย็นๆนะเดี๋ยวเผื่อมันร้อน
เออ เป็นวันอังคารนะครับ
ตี 4 ตี 5ก็วิทย์ใหม่
โทรตี 4นายวุฒิโทรตี 4
เหรอ เหรอครับ ว่า
นาย ยายสมมาเปล่า นาย โอ้ยายสมสมมาเปล่า
วันนี้วันศุกร์ว่า
ศุกร์
ศุกร์สมมา
1 2
สมมาทุกวันศุกร์
ท่านไปเอาถ้วยก็ได้
ตีน
คันที่ 4นะครับ
ไว้นะ
4 คันอีกคันหนึ่งใส่ กระบะไปนะครับ
ตีนจะออกมาไว้นะ ต้องโยนไกลไม่โยนใกล้
ลูกหลานสายเกลือนะ
พี่ไก่สามเที่ยว
ซอยเดียวซอยเดียวกัน ซอยอื่นมาไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่รู้ร้านเจียวเลยเนี่ย
วันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ
ไม่ลาเวน แกก็ไม่เหลือซ้ำเหลือ
เหลือรถใส่อีก1 คันนะครับ
ไอ้อย่าซากไงจะเป็นลมคนแทน
ก็ คนงานก็คัดปลาที่แข็งแรงออกนะครับ
คนแก่ก็ไม่เหลือหรอก
ห้ามมีกฎอยู่
คัดปลาที่แข็งแรงออกนะครับ
แก่ชอบ
มันจะเลยรถนะครับทุกท่านนะครับ
ด้วย
มันเป็นไงไม่เอารถไม่ใส่ปลาไปไหนอ่ะ
ไม่ใจแล้ว ไม่เอาไปหน่อยมัน
คัดปลาสวายออกนะครับ
โอ้ยเยอะแยะโอ้โหไม่เหลือแล้ว
เหลือ
เหลือดิ
พอหรอก
ถอยมาเลย
รถใส่เต็มไม่ได้มันติด
อ๋อใส่ในกระบะมาดิ
เออ
รถใส่เต็มไม่ได้มันติด
เนี่ยไปทางนี้ไม่ติดหรอก
ที่ไหนก็ไม่ติดติด
พี่ก็ไปติดทิ้งให้ยัง
นี่จะเต็มคันแล้วเนี่ย
ไป เต็มได้ไหมโอ้ยยังไม่ถึงกระบะมืดเลย
มันไปติดไอ้ตรงดินที่พอกใหม่ป่ะ
เต็มแล้วเนี่ย
เช้าเข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์ยังยวบยวบเลย
ยังไม่ถึงกระบะมืดเลยมันเต็มเนี่ย
ใช่ไหมจะถึก
พี่ลองก่อนเอาไปกระบะมืด
ดินแดงที่มันโปะไว้ข้างหน้าใช่ไหม
ตรงนั้นก็ขวางท่อไง
ที่ไปติดอ่ะ
กระบะมืดก็ยังดี
ลงก่อน
ใช่ไปติดตรงนั้นป่ะ
ใช่เด้งตรงเขาขวางท่อ
หน่อย
เมื่อเช้าขี่มามอเตอร์ไซค์มันยังนิ่งอยู่
น้อยเลยน่ะ ปลามันนิ่งแล้ว
ดันลงอยู่เนี่ยดันลงไปน้ำมืดเลย
นายรู้อยู่แล้วว่าไม้ดันอยู่ตรงไหน
เนี่ยตัวนี้เลย
คันนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ
ไอ้น็อตบอกออกได้บอกไป ไอ้เหี้ยบ้านนั้นก็บอกว่าอุ้ยมันโดนไปหมดแล้วโดนไปหมดแล้ว
เดินไหน
โอ้ตอนนั้นดูดตอนมันน็อตดูดมันก็จะขึ้นไปเดินอยู่แล้ว
ไปเสียงหลงเลย
มีไอ้นั่นก็
แล้วหลังลง
ก็ เหลือน้อยแล้วนะครับ ปล่อยออกไปบ้างนะครับ
มิดอ่ะนะ
รถจะเอาไปไม่หมดนะครับทางไม่ดีนะครับทางมันยุบนะครับ
มันกดไปลงสองคนก็ที่โด่งอ่ะ
ปล่อยออกไปพอสมควรนะครับ
ไอ้แย่ ไม่น่าเจอเลย
ท่านนะครับ
ปลาได้อุ้ยนะ
คันนี้คันที่4นะครับ
เพราะเมื่อคืน3 ทุ่ม
ก็มีคันนู้นแค่กระบะมืดนะครับคันไกลๆนู่นนะครับ
เวฟสี ในไอ้อุ้ดอะไร
ได้แค่กระบะมืดนะครับเดี๋ยวมันไปไม่หมดเนาะก็ปล่อยออกไปส่วนหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ส่งกบ
เปรี้ยวเมื่อคืนอุ้ดออกไปหากบเปล่า
ไม่รู้หรอก
ไอ้เปรี้ยว พูดอะไรที่เกี่ยวกับผัวแล้วทำเป็นไม่ได้ยิน เป็นดุมอ่ะ
ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
หมดเลยรถ คนขับพ่อก็อยู่ ใส่ไปขับรถนี่เขาหน่อย ใครเขาไปแค่ความสดที่แพ้มั้ง
เออเขาพา FC เขาเรียกร้องให้ไปดูที่แพมั่งดูแต่บ่อ
เนี่ยเราดูแต่แค่ขึ้นที่บ่อเราต้องไปดูที่แพ เอาจริงเราก็ไม่ลงกัน
นั้นนี่ผู้หญิงคู่นั้นน่ะ
เออเขามีคนมาไลฟ์ด้วยนะ
เดินเข้าแพนี้ออกแพนู้น
ใช่ มีไมค์อันนึงคู่งอ่ะไลฟ์
มีไม้อัน ใหญ่
ตอนลงปลาตอนคัดตอนอะไรนี้
เออ โหหน้าตาดี
ตัวขาวๆนะครับ สวายนะครับ
เอ้ยสัก แกงหน่อไม้เลย กินไม่เป็น
หมดนะครับ
บ้าน ตังไงเนี่ย
สาดน้ำแข็งนะครับต่อไปนะครับ
หมูอะไร 20 ตันถึงไง
กบหน้านะครับ4 คันครึ่งประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับ
มาเถอะตะล่อมน้ำแข็งไหม ดึงผ้าตะล่อมมาไหน
คนงานก็คนรถประสาทน้ำแข็งนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ4 คันครึ่งนะครับ ปล่อยออกไปหน่อยนึงเนาะนะครับ โปะด้วยน้ำแข็งนะครับ
ดึงผ้าแอบไปเลย
ก็วันนี้เสร็จคนงานเก็บอวนนะครับ
ใช่เดี๋ยวไปจอดรถตรงนู้นนะจี
คนงานเก็บอวนนะครับ ต่ออวนไว้ก็แกะนะครับนี่คือแกะอวนนะครับต่อไว้นะครับนี่นะครับแกะต่อไว้เนาะนะครับ
นู่นเลื่อนลงไปในน้ำอ่ะ
เก็บอวนนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับทุกท่านนะครับ
อะไรที่
เพื่อนๆทุกท่านนะครับก็สวัสดีครับ
ถึงเอาอะไรกระแทก
ใจนะครับทุกท่านนะครับ
ยังไม่โดนมือเลย